การใช้แบคทีเรีย BT ควบคุมแมลงศัตรูพืช เชื้อแบคทีเรีย Bacillus thuringiensis BT ลักษณะของเชื้อแบคทีเรีย Bacillus thuringiensis BT รูปร่างเป็นท่อน โคโลนีสีขาวขุ่น ผิวไม่เป็นมัน สร้างผลึกโปรตีน และสปอร์ภายในเซลล์ กลไกการเข้าทำลายแมลงของแบคทีเรีย BT หนอนกินแบคทีเรีย BT บนใบพืชที่มีผลึกโปรตีนเข้าไปในกระเพาะอาหาร สภาพความเป็นด่างจะช่วยสลายผลึกโปรตีน ได้สารพิษเข้าทำลายเซลล์ผนังกระเพาะอาหาร อาหาร ของเหลว และเอนไซม์ต่างๆ ที่มีอยู่ภายในกระเพาะอาหาร ไหลออกมาประปนกับน้ำเลือดในช่องว่างของลำตัวแมลง แมลงหยุดกินอาหาร เคลื่อนไหวเชื่องช้า แสดงอาการโลหิตเป็นพิษ เป็นอัมพาตและตาย ภาพลักษณะอาการของหนอนที่ถูกแบคทีเรีย BT เข้าทำลาย ชนิดของแมลงศัตรูพืชที่สามารถควบคุมด้วยแบคทีเรีย BT หนอนใยผัก หนอนคืบกระหล่ำ หนอนผีเสื้อสีขาว หนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนเจาะลำต้นข้าวโพด หนอนหัวดำมะพร้าว หนอนร่านกินใบปาล์ม หนอนแปะใบ หนอนห่อใบข้าว หนอนแก้วส้ม หนอนปลอกใหญ่ และหนอนกินสนสามใบ หนอนใยผัก หนอนกระทู้หอม หนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุด หนอนเจาะสมอฝ้าย หนอนคืบกระหล่ำ และหนอนผีเสื้อสีขาว หนอนแปะใบ หนอนกินสนสามใบ หนอนร่าน หนอนหัวดำมะพร้าว ตัวอย่างชีวภัณฑ์แบคทีเรีย BT กรมวิชาการเกษตร ตัวอย่างชีวภัณฑ์แบคทีเรีย BT การค้าที่มีจำหน่ายในท้องตลาด วิธีการใช้แบคทีเรีย BT ใช้แบคทีเรีย BT อัตรา 60-80 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร เปลี่ยนขนาดของรูหัวฉีดให้เล็กลง เพื่อให้ละอองของสารครอบคลุมทุกส่วนของต้นพืช พ่นหลังเวลา 15 นาฬิกา เพื่อหลีกเลี่ยงรังสี UV อย่าใช้แบคทีเรีย BT ต่ำกว่าอัตราที่ได้รับคำแนะนำเอาไว้ ไม่ควรผสมร่วมกับสารกำจัดโรคพืช ใช้ได้ผลดีกับหนอนที่เพิ่งฟักออกจากไข่ หรือหนอนวัย 1-2 หนอนเพิ่งฟักออกจากไข่ หนอนขนาดเล็ก ข้อดีของการใช้แบคทีเรีย BT 1. สลายตัวง่าย ไม่มีพิษตกค้าง ปลอดภัยต่อระบบนิเวศ 2. ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่มีพิษต่อคนและสัตว์ชนิดอื่นๆ 3. นำไปใช้ร่วมกับวิธีการป้องกันกำจัดวิธีอื่นๆได้เป็นอย่างดี 4. โอกาสที่แมลงศัตรูพืชจะสร้างความต้านทานได้น้อยมาก 5. ไม่ต้องเว้นระยะเวลาการพ่นก่อนการเก็บเกี่ยว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ กลุ่มกีฏและสัตตวิทยา สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช โทรศัพท์ 02 579 7493